สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำกระทงขนมปังกันนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะเลย เริ่มด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันพืชนี่แหละเนาะ 50 ml นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำเปล่านะคะ ให้เต็มถ้วยนี้เลยค่ะ นี่วันนี้ใช้สีฟ้านะคะ ก็คนๆให้มันเข้ากัน แป้งขนมปังนะคะ ใส่ครึ่งถุงค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ยีสต์แห้ง แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้มันติดตูดแล้วเนาะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวจะผสมให้เข้ากันนะคะ ด้วยเครื่องตีนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวลองตีดูถ้าเกิดว่ามันเหลวเกินไปก็เติมแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูนะคะ นี่เมื่อกี้ก็ปั่นปั่นปั่นแล้วก็นวดนวดมือนิดนึงนะคะ แบบให้มันเป็นก้อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะเอาฟอยล์นะคะ คลุมไว้แล้วก็พักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ ต่อไปนะคะ ทำอีกสีหนึ่งเนาะ ชามเดิมนี่แหละ เอาสีที่มันเข้มกว่าเดิมนะคะ เราจะได้ไม่ต้องล้างเยอะ เหมือนเดิม แป้ง ก็ยีสต์นะคะ น้ำมันสีม่วงนะคะ อันนี้เราทำปริมาณน้อยลงกว่าเดิมเนาะ เราก็เลยใส่อัตราส่วนน้อยลงไปด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวปั่นเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ปั่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้ สีมันยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปนวดมือต่อ นี่ได้แล้ว สีม่วงนะคะ ถ้วยเล็กก็ใส่ชามเล็กเนาะ เดี๋ยวไปพักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ แป้งเหลือนะคะ ก็เลยจะทำอีกสีหนึ่งเนาะ เป็นสีเขียวนะคะ นี่นะคะ นี่เริ่มเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวไปนวดมือต่อนะคะ